สวัสดีค่ะ คุยกันเรื่องธรรมะวันนี้ เราจะนำเอา แก่นธรรมอริยสัจสี่มาคุย วันนี้เราคุยกันถึงเรื่อง อานาปานสติสมาธิ ลองมาฟังกันดูนะคะ พุทธพจน์เรื่องอานาปานสติสมาธิ พระพุทธเจ้าทรงเจริญอานาปานสติสมาธิ และตรัสสอนเรื่องอานาปานสติสมาธิเป็นหลัก ซึ่งมีเนื้อหาสำคัญที่ท่านควรศึกษาเข้าใจโดยการพิจารณาอย่างละเอียดในแต่ละตอนด้วยตนเองดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ดังที่เป็นมา แม้เราเอง ก่อนสัมโพธิ ยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นโพธิสัตว์ ก็ดำรงอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นอันมาก เมื่อเราอยู่ด้วยวิหารธรรมนี้เป็นอันมาก กายก็ไม่เหนื่อย จักษุก็ไม่เหนื่อย และจิตของเราก็หลุดพ้นจากอาสวะ ทั้งหลาย เพราะไม่ถือมั่น เป็นฟุตโนตที่ 52 มาจากพุทธธรรมหน้า 344 พอ.ประยุตโต การตรัสสอนเช่นนี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่า พระพุทธเจ้าทรงเจริญอานาปานสติมาตั้งแต่ยังมิได้ตรัสรู้ โดยเริ่มเจริญสมาธิ ตั้งแต่เมื่อครั้งยังทรงเป็นพระกุมาร ในพิธีแรกนาขวัญ ขณะพระองค์ทรงเจริญสมาธิอยู่นั้น ก็ทรงไม่เหนื่อยพระวรกายและพระหทัย เพราะทรงไม่คิดด้วยกิเลส และไม่มีความยึดมั่นถือมั่น ภิกษุทั้งหลาย เพราะอบรมทำให้มากซึ่งสมาธิ มีสติกำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ กายย่อมไม่หวั่นไหว จิตย่อมไม่หวั่นไหว ฟุตโนตที่ 53 มาจากพระไตรปิฎกสำหรับประชาชนหน้า 111 สุชีพปุญญานุภาพ การตรัสสอนเช่นนี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าการเจริญอานาปานสตินั้นทำให้ร่างกายและจิตใจสงบ เพราะมีการปล่อยวางเรื่องต่างๆ คือมีอุเบกขา ภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติสมาธินี้แล เจริญแล้ว ทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นสภาพสงบ ประณีต สดชื่น เป็นธรรมเครื่องอยู่เป็นสุข และยังอกุศลธรรมชั่วร้ายที่เกิดขึ้นแล้วแล้ว ให้ อันตรธานสงบไปโดยพลัน เปรียบเหมือนฝนใหญ่ ที่ตกในสมัยไม่ใช่ฤดูกาล ยังฝุ่นละอองที่ฟุ้งขึ้นในเดือนท้ายฤดูร้อน ให้อันตรธานสงบไปโดยฉับพลัน ฉะนั้น ฟุตโนตที่ 54 จากพุทธธรรมหน้า 860 ปอประยุตโตค่ะ การสอนเช่นนี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่า การเจริญอานาปานสตินั้นทำให้สามารถ ดำเนินชีวิตอยู่ด้วยความสุขสงบ และสดชื่นอย่างประณีต อีกทั้งยังทำให้ความคิดและการกระทำต่างๆที่เป็นอกุศลหมดไปในทันทีที่สมาธิมีความตั้งมั่น ซึ่งเปรียบเหมือนกับฝนที่ตกหนักในฤดูร้อน จึงทำให้ฝุ่นละอองที่ฟุ้งอยู่หมดไป หรือทำให้ความคิดและการกระทำต่างๆที่เป็นอกุศลหมดไปทันที ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ภิกษุเหล่าใดที่เป็นอรหันต์อยู่จบพรหมจรรย์ แล้ว มีสิ่งควรทำ อันได้ทำเสร็จแล้ว มีภาระ อันวางแล้ว มีประโยชน์ส่วนตนอันได้บรรลุแล้ว สิ้นกิเลสอันเป็นเหตุมัดไว้ในภพแล้ว เพราะรู้ชอบ อานาปานสติ ย่อมเป็นไป เพื่อความอยู่เป็นสุขในปัจจุบันและเพื่อสติสัมปชัญญะ ฟุตโนตที่ 55 พระไตรปิฎกสำหรับประชาชนหน้า 112 สุชีพปุญญานุภาพ การตรัสสอนเช่นนี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่าการเจริญอานาปานสติสมาธินั้น พระอรหันต์ยังคงต้องเจริญสมาธิอยู่เพื่อความสุขสงบในปัจจุบัน และเป็นการฝึกสติสัมปชัญญะให้คงมีอยู่ หรือมิให้เสื่อมหายไป พระพุทธเจ้าทรงออกจากที่เร้นเมื่อล่วงเวลา3 เดือนแล้ว จึงตรัสกับภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ถ้านักบวชเจ้าลัทธิอื่น พึงถามอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมอยู่จำพรรษาด้วยวิหารธรรมอะไรโดยมาก ท่านทั้งหลายพึงตอบว่า พระผู้มีพระภาคอยู่จำพรรษาด้วยสมาธิ มีสติ กำหนดลมหายใจเข้าออกเป็นอารมณ์ โดยมาก พุทธธรรมที่ ฟุตโนตที่ 56 พระไตรปิฎกสำหรับประชาชนหน้า 112 สุชีพปุญญานุภาพ การตรัสสอนเช่นนี้เป็นเครื่องแสดงให้เห็นว่า ในชีวิตประจำวันพระพุทธเจ้าทรงมีสติอยู่กับลมหายใจเป็นส่วนใหญ่ คือทรงเจริญอานาปานสติ สลับกับการเจริญสติอยู่เสมอ ท่านควรพิสูจน์เรื่องการเจริญสมาธิที่พระพุทธเจ้าตรัสสอน โดยใช้ประสบการณ์ตรงของตนเองว่าขณะเจริญสมาธิอยู่นั้น จะได้รับผลของการเจริญสมาธิ ตรงกับที่พระพุทธเจ้าตรัสสอนหรือไม่ ข้อดีของอานาปานสติ การปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันโดยมี สติอยู่กับลมหายใจเป็นหลักนั้นมีสององค์ประกอบดังนี้ 1. การเจริญสมาธิ คือมีสติอยู่กับการรับรู้ความรู้สึกของลมหายใจที่ผ่านเข้าออกตรงรูจมูกเพียงกิจเดียว ซึ่งเป็นกิจเล็กๆ เรียกว่าอานาปานสติสมาธิ 2. การเจริญสติ คือ มีสติอยู่กับการรับรู้ความรู้สึกของลมหายใจที่ผ่านเข้าออกตรงรูจมูกอยู่เสมอ เพื่อเป็นฐานหลักของสติ และแบ่งสติในสัดส่วนที่เหมาะสมไปใช้ในการทำกิจต่างๆ รวมทั้งรู้เห็นความคิดและควบคุมความคิดและการกระทำต่างๆ ให้เป็นไปตามโอวาทปาติโมกข์ การเจริญสมาธิและการเจริญสติอานาปานสติภาวนาต่างก็มีฐานสติอยู่ที่ลมหายใจเหมือนกัน จึงเป็นวิธีการที่มีประโยชน์มากสำหรับ การปฏิบัติธรรมในชีวิตประจำวันดังนี้ 1. สามารถเจริญสติและเจริญสมาธิสลับกันไปโดยไม่ต้องเปลี่ยนฐานหลักของสติ กล่าวคือ ขณะเจริญสติและเจริญสมาธิก็มีสติอยู่ ที่จะรับรู้ความรู้สึกของลมหายใจที่ผ่านเข้าออกตรงรูจมูกเป็นหลัก เพื่อการครองสติอย่างต่อเนื่องไม่เปิดโอกาสให้คิดฟุ้งซ่าน โดยไม่ต้องเปลี่ยนฐานหลักของสติจึงทำให้ง่ายต่อการปฏิบัติธรรม เจริญสติ ก็เท่ากับเจริญสมาธิ และการเจริญสมาธิก็เท่ากับการเจริญสติ เพราะเวลาเราเจริญสมาธิเนี่ย เราก็จะต้องมีสติอยู่ตลอดเวลาในลมหายใจ เข้าออก แล้วเรา เจริญสติเราก็ต้องมีจิตตั้งมั่น ต้อง มีอาตาปีคือมีความเพียรเครื่องเผากิเลส สติมา มีสติ สัมปชานโนมีสัมปชัญญะความรู้สึกตัวทั่วพร้อม 2. ไม่มีใครสังเกตว่ากำลังเจริญสติหรือเจริญสมาธิอยู่ เพราะไม่มีการแสดงออกมาภายนอกเลย 3. เป็นการใช้สมองและพลังงานน้อยที่สุดในขณะที่ไม่ได้นอนหลับ เพราะเป็นเพียงการรับรู้ความรู้สึกของลมหายใจที่ผ่านเข้าออกตรงรูจมูกเท่านั้นเอง 4. ไม่ต้องสร้างมโนภาพ เพราะเป็นการรับรู้ความรู้สึกเบาๆของลมหายใจที่ผ่านเข้าออกตรงรูจมูกเท่านั้นเอง การคิดสร้างมโนภาพอาจหลงติดในมโนภาพที่สร้างขึ้นว่าเป็นเรื่องจริง และการสร้างมโนภาพเป็นประจำ อาจทำให้เป็นผู้เชี่ยวชาญในการสร้างมโนภาพหรือเป็นนักปรุงแต่งมโนภาพได้ 5. ไม่ทำให้เกิดมโนภาพที่น่ากลัว เพราะเป็นเรื่องของการมีสติอยู่กับการรับรู้ความรู้สึกของลมหายใจที่ผ่านเข้าออกตรงรูจมูก ซึ่งเป็นเรื่องทางกายเพียงกิจเดียว โดยไม่มีการคิดปรุงแต่ง ไม่คิดฟุ้งซ่าน และไม่สร้างมโนภาพเรื่องใดๆทั้งสิ้น 6. ใช้ได้จนหยุดหายใจ เพราะคนที่มีสติอยู่จะสามารถรับรู้ความรู้สึกตรงรูจมูกได้ แต่ถ้าสมองเสียไปจนถึงขั้น ไม่สามารถรับรู้ความรู้สึกตรงรูจมูกได้ ก็คงไม่มีสติเหลืออยู่แล้ว ผู้ที่เป็นอัมพาตตั้งแต่คอลงมาจะไม่สามารถเคลื่อนไหวและรับรู้ความรู้สึกที่ต่ำกว่าระดับคอได้ ดังนั้น ผู้ที่ปฏิบัติธรรมโดยมีฐานหลักของสติตั้งอยู่กับร่างกาย ในส่วนที่ต่ำกว่าคออาจเสียโอกาสไป 7. เป็นวิธีที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎก อานาปานสติสูตรและมหาสติปัฏฐานสูตร จึงทำให้ผู้แนะนำและผู้ถูกแนะนำสบายใจที่ใช้วิธีการตามแนวทางที่แสดงไว้ในพระไตรปิฎก ซึ่งเป็นการสืบต่อหลักการปฏิบัติในพระไตรปิฎกได้ด้วย 8. ทำให้ศึกษาเรื่องสติชอบและสมาธิชอบในพระไตรปิฎกได้โดยง่าย เพราะเป็นวิธีฝึกปฏิบัติธรรมตามที่แสดงไว้ในพระไตรปิฎก สมาธิทางโลกและสมาธิทางธรรม สมาธิในพระพุทธศาสนา หมายถึง สัมมาสมาธิ ซึ่งประกอบไปด้วยฌาน1ถึงฌาน4โดยมีการมีสติอยู่กับกิจเล็กๆเพียงกิจเดียวคือ เพื่อการฝึกสติให้ตั้งมั่นไม่ฟุ้งซ่าน ปล่อยวางพักดับกิเลสและกองทุกข์ ในยุคปัจจุบันคำว่าสมาธิถูกนำมาใช้อย่างกว้างขวางเช่น มีสมาธิในการฟัง มีสมาธิในการเรียน มีสมาธิในการขับรถ มีสมาธิในการคิดเป็นต้น ในพระพุทธศาสนาเช่นนี้ เป็นเรื่องของสติทางโลก ไม่ใช่สัมมาสมาธิแต่ประการใด ดังนั้น เพื่อป้องกันการเข้าใจผิด ท่านควรจะศึกษาความหมายและหัวข้อธรรมจากพุทธพจน์ด้วย มัคคสมังคี การจะฝึกปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์8นั้น ท่านควรมีความรู้เรื่องมรรคมีองค์8อย่างถูกต้องและครบถ้วนเท่าที่จะทำได้ การมีวาจาชอบอย่างเดียว หรือการมีอาชีพชอบอย่างเดียว หรือการเจริญสติอย่างเดียว หรือการเจริญสมาธิอย่างเดียว หรือมีการ ปฏิบัติธรรมตามมรรคหลายๆข้อแต่ไม่ครบองค์8ก็ไม่สามารถดับความทุกข์ได้อย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง การปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์8ได้อย่างถูกต้องครบถ้วนและต่อเนื่องเท่านั้น จึงจะสามารถดับกิเลสและกองทุกข์ได้หมดสิ้นอย่างมีประสิทธิภาพและต่อเนื่อง วิธีการที่จะฝึกปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์8ได้อย่างครบถ้วนในชีวิตประจำวัน ต้องเริ่มต้นด้วยการมีความรู้เรื่องมรรคมีองค์8อย่างถูกต้อง แล้วตั้งเจตนาว่าจะปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์8ไปพร้อมๆกัน คือมรรคสมังคีอย่างครบถ้วน พร้อมกับมีสติ คือตั้งใจและมีความเพียร ในการฝึกปฏิบัติธรรมอย่างต่อเนื่อง ในการเจริญมรรคมีองค์8การตั้งใจฝึกเช่นนี้นานๆเข้า จะทำให้สมองทำหน้าที่ตามที่ตั้งเจตนาไว้จนเป็นนิสัย ขณะเดียวกันควรประเมินผลด้วยตนเอง สอนตนเองและตักเตือนตนเองอยู่เสมอๆ พร้อมทั้งแก้ไขปัญหาต่างๆที่เป็นอุปสรรคในการเจริญมรรคมีองค์8ให้หมดสิ้น ให้มีความเพียรในการพัฒนาและพึ่งพาสติปัญญาของตนเอง อริยสัจสี่เป็นวิชาการทางธรรม ที่เปิดเผยข้อเท็จจริงตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นกับจิตใจมนุษย์ ในเรื่องของความทุกข์และการดับความทุกข์ ซึ่งเป็นเรื่องของการพัฒนาและพึ่งพาสติปัญญาทางธรรมของตนเองอย่างแท้จริง การพัฒนาและพึ่งพาสติปัญญาทางธรรมของตนเองเป็นเรื่องสำคัญมาก ดังมีเรื่องราวในพระพุทธประวัติว่า พระอานนท์ร้องไห้ด้วยความทุกข์ใจมาก เมื่อทราบข่าวว่าพระพุทธเจ้าจะปรินิพพาน ในขณะที่ตนยังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ และจะต้องขาดที่พึ่งแน่ๆ พระพุทธเจ้าทรงทราบ จึงเสด็จไปตรัสสอนพระอานนท์ให้พึ่งตนเองว่า ดูก่อนอานนท์ อย่าเลย ท่านอย่าเศร้าโศก อย่าร่ำไร เราได้บอก แล้วอย่างนี้ สิ่งใดเป็นของ เกิดของมีขึ้น มีความฉิบหายเป็นธรรมดา ท่านจง มีความเพียร ในการปฏิบัติธรรมเถิด จักได้เป็นพระอรหันต์โดยเร็ว ฟุตโนตที่ 57 มาจากพุทธประวัติเล่ม 3 หลักสูตรนักธรรมหน้า 32 ของสมเด็จพระสังฆราชสา การตรัสสอนเช่นนี้เป็นเครื่องแสดงว่า ขณะนั้น พระอานนท์มีความทุกข์มาก เพราะมีความยึดมั่นถือมั่นในพระพุทธเจ้า ด้วยความคิดที่เป็นกิเลส ซึ่งเกิดขึ้นเพราะไม่มีความสามารถในการปฏิบัติธรรม ทั้งที่ ได้จดจำหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้มากมาย พระพุทธเจ้าจึงทรงเตือนพระอานนท์ ให้มีความเพียรในการปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์แปด เพื่อให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ จะได้ไม่มีความทุกข์อีกต่อไป ทั้งในอดีตและในปัจจุบันยังไม่เคยปรากฏว่ามีอิทธิฤทธิ์หรืออิทธิปาฏิหาริย์ใดๆ ที่จะช่วยตนเองและผู้อื่นให้เป็นบุคคลที่ประเสริฐหรืออริยบุคคลได้ มหาเศรษฐีทำบุญจนหมดตัว โดยไม่ได้ศึกษาอริยสัจสี่ และไม่ได้ฝึกปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์แปดอย่างถูกต้องครบถ้วนและต่อเนื่อง ก็จะไม่สามารถพ้นความทุกข์ในปัจจุบันขณะได้ คงจะมีแต่ความสุขทางโลกจากการทำบุญ เพราะไม่ได้พึ่งพา พัฒนาสติปัญญาทางธรรมของตนเอง การทำบุญทำทานมากน้อยเพียงใดหรือหลงเชื่อเรื่องอะไรก็ไม่สำคัญ ขอเพียงเรื่องเดียวคือ ให้มีความเพียรในการศึกษาอริยสัจสี่และฝึกปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์แปดอย่างถูกต้องครบถ้วนและต่อเนื่อง เพื่อพัฒนาและพึ่งพาสติปัญญาทางธรรมของตนเอง จึงจะสามารถทำจิตใจของตนให้บริสุทธิ์ผ่องใสตามโอวาทปาติโมกข์ได้ หรือเป็นบุคคลอริยบุคคลในระดับต่างๆได้ ผู้ที่ ปฏิบัติธรรมควรมีข้อมูลมรรคมีองค์แปดอย่างถูกต้อง และครบถ้วนอยู่ในความจำตลอดเวลา รวมทั้งตั้งเจตนาว่า จะมีความตั้งใจ และมีความเพียร ที่จะมีสติในการรู้เห็นและควบคุมการกระทำต่างๆ ให้เป็นไปตามโอวาทปาติโมกข์อย่างต่อเนื่อง การมีความรู้ในอริยสัจสี่มากมายเพียงใด แต่ไม่มีความสามารถในการปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์แปดอย่างถูกต้องครบถ้วนและต่อเนื่อง ก็จะทำให้ไม่สามารถดับกิเลสและกองทุกข์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ศีล สมาธิ ปัญญา การเจริญมรรคมีองค์แปดนั้นควรดำเนิน การตามลำดับคือเริ่มต้นด้วยการศึกษาอริยสัจสี่ เพื่อให้มีความรู้ในอริยสัจสี่ ต่อด้วยเรื่องการรักษาศีลหรือการละชั่วทำดี ด้วยการมีความเพียร ในการเจริญสติและสมาธิสลับกันในชีวิตประจำวัน เพื่อควบคุมการกระทำต่างๆทางกายวาจาและใจให้เป็นไปตามโอวาทปาติโมกข์ มรรคข้อที่1ที่2ความเห็นชอบดำริชอบเป็นเรื่องของปัญญาทางธรรม มรรคข้อที่3ถึง5วาจาชอบ การกระทำชอบอาชีพชอบเป็นเรื่องของศีล หรือความประพฤติดีทางวาจา และกาย มรรคข้อที่ 6 ถึง 8 ความเพียรชอบ สติชอบ สมาธิชอบ เป็นเรื่องของสมาธิ สมาธิในที่นี้ไม่ใช่การเจริญสมาธิ ซึ่งหมายถึงการบำเพ็ญเพียรทางจิตใจ เมื่อฝึกปฏิบัติธรรมในมรรคมีองค์8อย่างต่อเนื่องก็จะมีความรู้และความสามารถในการปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์8มากขึ้นตามลำดับ แต่ถ้าฝึกปฏิบัติธรรมไม่ต่อเนื่องไม่นานนักความรู้ความสามารถทางธรรมก็จะหมดไปได้โดยง่ายและรวดเร็วเพราะธรรมชาติเป็นเช่นนี้เอง คำว่าปัญญาในพระพุทธศาสนานั้น หมายถึงการมีความรู้ในอริยสัจสี่ซึ่งประกอบไปด้วยเรื่องของปฏิจจสมุปบาท ทุกข์สมุทัยนิโรธ และมรรคมีองค์8การเริ่มต้นศึกษาอริยสัจสี่จึงเป็นการเริ่มปฏิบัติธรรมตามมรรคมีองค์8ข้อที่1ซึ่งเป็นผลให้เกิดความเห็นชอบ หรือเพื่อดับอวิชชาหรือความหลง หรือดับความเห็นผิดให้หมดไป วันนี้เรา ก็ ศึกษาในเรื่องอานาปานสติ แล้ว ก็เป็นคำแนะนำที่ ให้ศึกษาเรื่องอริยสัจสี่และเจริญมรรคมีองค์8ให้ถึงพร้อม ก็จะเกิด ปัญญาทางธรรมแล้วก็ จะพ้นทุกข์ได้ในที่สุด อันนี้ในเรื่องของมรรคสมังคีแม่ชียืนยัน ด้วยตนเอง แม่ชียืนยัน ว่า เมื่อเกิดมรรคข้อใดข้อหนึ่งขึ้น ย่อมหมายถึงมรรคมีองค์8จะบริบูรณ์ อันนี้แม่ชี ศึกษา และเห็นได้ด้วยตนเอง คือ แม่ชีเกิดความรู้สึกขึ้นมาว่าอ๋อที่เราทุกข์เช่นเนี้ย ที่เราลำบากเช่นเนี้ย เป็นเพราะว่า วิบากแห่งกรรม ที่เราได้เคยกระทำไว้ แล้วถ้าไม่อยากมีวิบากล่ะ ก็ต้องหยุดทำกรรม แล้วการหยุดทำกรรมล่ะ คือเราต้องประหารกิเลส คือ ละกิเลส ละสมุทัย ฉะนั้น แม้ว่าแม่ชีคิดว่าแม่ชีเข้าใจเรื่องปฏิจจสมุปบาท แต่ แม่ชีก็เข้าใจเพียงแต่ว่า องค์ธรรม แต่ละข้อแต่ละข้อในปฏิจจสมุปบาทเนี่ย หมายถึงอะไร แต่ไม่ได้เข้าใจถึงการเชื่อมโยงของปฏิจจสมุปบาท ที่ทำให้เกิดวัฏฏะหรอก จนกระทั่งแม่ชีได้รับความทุกข์ ทุกข์ทุกข์อย่างแสนสาหัส อันนั้นคือ แม่ชีได้เห็นทุกข์ แต่แม่ชีไม่รู้หรอกว่าแม่ชีได้ รู้อริยสัจสี่ องค์ธรรมที่หนึ่งคือทุกข์แม่ชีไม่รู้ ฉะนั้น แม่ชีมา รู้เห็นเรื่องกฎแห่งกรรมแล้วลงไปถึงสมุทัยว่าอ๋อกฎแห่งกรรมอันเนี้ยมันเกิดจากการที่เรา เคยกระทำกรรมมาก่อน อันเกิดจากการยุยงของกิเลสส่อเสียดของกิเลส ทำให้กระทำกรรมชั่ว ไม่ดีกับคนโน้นคนนี้คนนั้นหรือสิ่งมีชีวิตโน้นนี้นั้นก็จะเกิดวิบากขึ้นในชาติปัจจุบันทั้งที่ ชาตินี้ ทำบาปน้อยที่สุดเลย เพราะเมื่อตอนเป็นเด็กคุณตาก็สอนแม้กระทั่งเรื่องตบยุงเบี้ยมดว่าไม่ให้ทำนั่นคือไม่ให้ทำกรรมกับชีวิตอื่น ไม่ให้จับสัตว์มาขังไว้เพื่อเลี้ยง แต่ความจริงไม่รู้เรื่องการเลี้ยง ไม่รู้ว่าธรรมชาติของสัตว์นั้นคืออะไรแล้วก็ทำให้เขาตาย นี่คือการสอน ให้ละการเบียดเบียนสัตว์เบียดเบียนชีวิตอื่นนี่คือสัมมาสังกัปโปแต่แม่ชีไม่รู้มารู้เอาเมื่อเผชิญกับความทุกข์สัมมาสังกัปโปโผล่ขึ้นมาเลยคือ ไม่เบียดเบียน แล้วสัมมาสังกัปโปเนี่ยค่อยๆโผล่ขึ้นมาโดยแม่ชีไม่รู้จริงๆ ก็คือตอนบวชแล้วพอ ค่อยๆดูตัวเองอ๋อเรามีกิเลสคือโทสะมากมายเอ๊ะแล้วทำไงจึงจะประหารกิเลสได้ ก็ได้ศึกษาเรียนรู้ไปเรื่อยๆจนได้รู้ว่าเมตตาเป็นคู่ศัตรูของกิเลส โทสะโทสะจะถูกประหารโดยเมตตา ก็ได้พยายามเจริญเมตตามาเรื่อยๆ แต่ตอนนั้นน่ะ ก็ยังไม่รู้อีกนะว่ามรรคมีองค์แปดเนี่ยได้เกิดขึ้นมากับตัวเอง ตั้งแต่รู้ทุกข์เห็นทุกข์ ตั้งแต่ คิดที่จะ บวชคือเนกขัมมสังกัปโป ตั้งแต่คิดที่จะ เลิก โทสะโกรธเคืองก็คืออภยาปาทสังกัปโป ตั้งแต่คิดที่จะให้มีความเมตตากรุณาเพื่อจะดับอภยาปาทะ เมื่อเราเมตตาแล้ว เราก็จะไม่ทำร้ายคนไม่ว่าด้วยกายหรือไม่ว่าด้วยวาจา รวมทั้งจิตเราก็จะคิดแต่สิ่งที่ดีทำแต่สิ่งที่ดีก็คือสัมมาวายาโมเกิด เมื่อจิตสงบ เมื่อจิตตั้งมั่น เมื่อจิต ผ่องใสมีศีล จิตก็จะ เป็นสมาธิ ปัญญาก็จะค่อยๆเกิดขึ้นเรื่อยๆ ฉะนั้นเนี่ย มรรคสมังคีเนี่ยเกิดขึ้นพร้อมเลยเมื่อเกิดข้อใดข้อหนึ่ง องค์ใดองค์หนึ่งของมรรค แต่ความค่อนข้างโง่หรือโง่สนิท โง่จากใจจริง แต่ ก็ยัง เป็นผู้ มีวิริยะ คืออดทน มีฉันทะ คือการ ใฝ่ศึกษาธรรม ก็ ทำให้เรา เพียร แล้ว ธรรมชาติ ก็ได้ลงโทษ คือส่งวิบากต่างๆให้โผล่ขึ้นมา ทั้งทางกายทั้งทางใจ จึงทำให้ มรรคมีองค์แปด กระจ่างแจ้งขึ้น และทำให้ได้เจริญมาเรื่อยๆ จาก การที่ได้รู้แจ้งมรรคมีองค์แปดเมื่อ ปี 2561 นี่ก็เข้าปีที่3โอเค ให้ไว้ อีก5ปี คือ ครบ7ปี ครบ7ปีเนี่ย หรือครบ7พรรษาไปแล้วเนี่ย จะต้องบรรลุธรรมอย่างน้อย เจริญอยู่ในโสดาปัตติมรรคมา นานพอสมควรแล้ว ประกาศตนเป็นสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ตั้งแต่พ.ศ. 2554 ประกาศตนว่าฉันจะ ไปนิพพานตั้งแต่ 2554 ประกาศตนเป็นสงสาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าตั้งแต่ 2556 จะเป็นไรไป ถ้าจะบรรลุเป็นพระโสดาสัก อีก4ปีข้างหน้า แล้ว บรรลุ ในอีก ต่อไปอีก6ปีคือ บรรลุอนาคา บรรลุ สกิทาคา มิผล แล้วก็ บรรลุ อรหัตผล อนาคามิผล แล้วก็อรหัตผล ก็สิริรวมทั้งหมดเป็น อีก10ปีข้างหน้า เอาเป็นว่า เหมือนกับเราได้ เรียนทางโลกอ่ะ จนจบมัธยมบริบูรณ์เกรด 12 แล้วต่อ ทางธรรม คือ เรียนชั้นปริญญาตรี 4 ปี ปริญญาโท 2 ปี ปริญญาเอกอีก 3 ปี ก็เป็นอัน จบบริบูรณ์ คงไม่ต้อง post doctor คงไม่ต้อง ก็วันนี้คุยกันเรื่องธรรมะไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ขอได้รับความสุข ความสงบ ความเย็นสบาย จากจิตใจที่ค่อยๆเย็นลงเรื่อยๆของแม่ชี จากความเมตตาที่แม่ชีค่อยๆหลั่งรินรด ให้โลกนี้คือตัวแม่ชีเอง ค่อยๆสว่างกระจ่างขึ้น ค่อยๆเป็นอาโลโก คือหายมืดในที่สุด วันนี้สวัสดีค่ะ